ชัดแจ๋วเลย โอ้ ด่าปังๆ เลย โอ้ เป็นฮูพร้อมตัวนี้ ฮูเนาะ สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากิน เอ้า มากินข้าวหน้าพดมาปลูกมัน มื้อนี้ตัวเดียวอันเดียวครับพี่น้อง กับไอ้หัวจุกนมงัวมาลองให้ซิมนะ พดซิมเบิ่ง อ่ะ พดลองดิ ลองเบิ่งดิ
เอาเลยป่ะ
ครับ นี่ของแท้ โอ้ จวดเลย นั่นแหละ เออ เบิ่งดิ มันเป็นจังได๋ ใส่กับตำบักหุ่งบ่ ตุ้ยเลยบัด
ตำบักหุ่ง กรอบพร้อม
บาด ตัวเดียวอันเดียวได้พี่น้อง แซ่บเลย เป็นไงพี่นายลองดิ
โอ้ย ไม่เอา
ลองดูก่อน
ไม่เอา ไม่เอา
อร่อยไหม นัวดี เห็นบ่ เห็นเลย ลองชิมหน่อยอันเดียวน่ะ
ส้มตำดีกว่า ส้มตำดีกว่า
โอ้โห ตัดมาลองนี่หน่อยพ่อ เดี๋ยวอันนี้ นี่ขนๆ มันเลย ขนๆ นี่เลย เออ
โอ้
นั่นแหละ นี่ เฮ้ย เนี่ยเสียบไว้จัก โอ้ งามงาม ตรงตะไน <laughs> ตรงดีตะไนเลย เออ บาดนี้เบิ่งพี่น้อง ภาพมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะ ของกินเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ
ตรงๆ เลย
โอ้โห
โอ้ ครับ ตรงๆ เลย
เอาเลยครับ โอ้โห ตอนนี้ แซ่บปะ
ครับ
แซ่บของแท้ เอานี่ของผมบัด ตัวเดียวอันเดียว วัวตัวเมีย
กรุบๆ เลย
แซ่บเลยพี่น้องมา เอาพี่นายกิน ลองดูดิ ทางใต้กินได้ไหม กินเป็นไหม
กินได้ กินได้
นม นม นมพี่น้อง จุกนม เอาเบิ่งใกล้ๆ นะ มันเป็นยังไง คือจังของเด็กน้อยดูดไหมพี่น้อง เดี๋ยวซื้อมาให้ลูกให้หลานดูด คือของการ์ตูนนะ เดี๋ยว
นมโอ้ยเด็กน้อย
เอาพี่น้อง นม
อ๋อ ไม่
นมงัว จุกนมงัว เป็นไง คือกัน แซ่บทำอันมิตซูบิชิบ่
แซ่บกว่า
แซ่บกว่าซูชิ มันกรึบแม่นบ่
ครับ
กรึบกว่ากัน นี่พี่น้องเบิ่ง ทานดิ ทานดิ นั่น เดี๋ยวผมสิพี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้ ก็มีฮูคือกันเนาะ นมออกมา โอ้ บอกไป ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ของอยากของกินเนาะ ลองเบิ่งดิ มาพี่น้องเบิ่ง หัวจุก หัวจุก ใส่กับตำบักหุ่งแล้วก็ มันกรุบดี
มันกึดๆ แซ่บดี
ครับ กินได้ไหมครับ รู้ได้บ่ พี่น้อง ฉีกปลาแดกตอนบาดเนี่ย เอ้า กินเป็นจริงเป็นจัง บรรยากาศพี่น้องบนบ้านเนาะ
ปลาขาวตัวงาม
ปลาขาว ปลาขาว
ฉีกยาวเลย
จวดพี่น้อง กินข้าวนำกัน นี่ไงเหลืออยู่ นัวดีครับ ต้องใส่รสดีเนาะ มันเผ็ดเนาะ นี่พี่น้อง ตัวเดียวอันเดียว แหลมเป็นแดด
แมงวันตอมแสดงว่าของแท้อยู่
ของแท้ วันตอมมือหนึ่ง ลดได้กินได้
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ใครไม่กินก็อย่าว่า <laughs> แต่ผมคนกิน
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะ
ของหายากเนาะ
อืม
เดี๋ยววันหลังจะเอาของตัวผู้มาบ้าง แต่ของตัวผู้มันจะเป็นเหมือนเอ็นแก้วอะ
อ่า
คุณผู้ชม
อืม ครับ
คือว่าเสียงรถไอ้เหมียวอยู่ไส
ไม่มา
เห็นบ่ห้อยคนสิดันออกเห็นบ่ ต้นกรุง
อืม
นี่คือเราให้ไกลตัวมาก่อนด้วย
อืม ฐานะก็ร้อน
จะบอกอยู่ตรง ไปไถมัน แม่ซองบ่ให้เอาออกบ่เพิ่นว่า <laughs> ตัวติ๊ก ใช่ก็บ่บอก เบิดแซ่บๆของแซ่บ
เออเสียงรถไฟติวติวมา
ดูดีๆด้วยเนี่ย ในซองมันไม่ใช่เต็มเหรอ <laughs> ขับรถวนไปวนมา
อืม อืม
มาหาของกันเต็ม โอ้โหของแท้ก็มีพี่น้อง นี่ปลาแดกปลาขาว
ผมมันจริงเราจะไปกินมาครับ
มันกลางเนาะ มันแข็งหน่อย ผัวต้มหนังหมอไง เบิดแล้วพี่น้องของแซ่บ นี่มาพี่นาย ทักทายทางใต้หน่อยพี่ ภาษาใต้
มากินข้าวมา
วันนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัวเดียวอันเดียวตัวเมียภาคใต้
ก็เหมือนกัน มันตามดี แต่ว่าไอ้แรงตรงว่า
ตอนแรงดูดิ
เออ อีวัว
เอาละพี่น้อง ก็มีแล้วที่เกิดได้ เอาพี่น้องกินข้าวก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม ก็มาปลูกมันนะพด แล้วบรรยากาศป่ามัน มันโอเคครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม กินข้าวกันพี่น้อง เบิดแล้วแนวแซ่บ ตัวเดียวอันเดียวงัว แล้วก็มีหัวจุกนมมัน อันนี้อัน เฮาไปซื้อหนังมาเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าเอามาเฮ็ดเล่นเฮ็ดหยัง ไปซื้อหนังเป็นแผ่นมา มันจะติดมาเนาะนะพลเนาะ เฮาก็มาเผา เฮ็ดได้หลายอย่าง เฮ็ดได้หลายเมนู ไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับผม
ครับ